สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
มาพบกันใน เวลาค่ำนะคะ เมื่อเช้า หลังจากที่ออกพรรษาแล้วใช่ไหมคะ ป้าตากับคุณลุงแดงตั้งใจไว้ว่าเราจะถวาย ไปใส่บาตรพระวัดป่าภูมาศ ในทุกวันที่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เมื่อเช้าไหนคุณลุงบอกซิเมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระ
ใส่บาตรพระ วัดป่าภูมาศ3 รูป
3 รูปนะคะ แล้วก็
แล้วก็ถวายภัตตาหาร3 รูปเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะว่า เราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องเข้าไปที่ตลาดไผ่ล้อมเพื่อไปซื้อ น้ำเต้าหู้กับน้ำฟักทองแล้วก็ปลาท่องโก ถวายท่านพระครูบ้างเพราะว่า ให้ทานแต่ อาหารเบาๆอันนี้ก็อาหารเบานะมื้อเช้าก็เป็นอาหารเบา แล้วก็ ป้าตาลาหยุด23 24 25 26นะคะแล้วก็ จะกลับมาอีกทีก็คือวันที่
27
27ก็จะไป
ละ
ลอยกระทง ปีนี้โชคดีได้ลอยกระทงนะคะไม่รู้ปีต่อไปจะโชคดีได้ลอยกระทงหรือเปล่า หรือจะลอยอังคาร วันนี้วันที่23เป็นวันครบรอบ2ปีที่อาทร ทิพวารี
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต ในวันนี้นะ ตากับยายก็ไปทำบุญให้ลูกนะแต่จริงๆแล้วอาทรเนี่ย เขาอยู่ที่วัดหนองข้องหมูนะ กระดูกเขายังเก็บไว้ที่นั่นตากับยายก็ทำบุญ ที่นั่นก็ บอกว่าเวลากรวดน้ำมันเป็นความเชื่อนะคะอย่าไปคิดเยอะ เวลากรวดน้ำก็บอกอาทร ภัตตาหารที่เหลือจากท่านพระครู หลังจากที่ท่านฉันเสร็จ หรือจะยังไงแล้วเนี่ย อาทรมารับส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้นะลูก จะได้ไม่อดไม่อยาก แล้วก็ทุกวันที่เราไปที่วัด ใช่ไหมคุณลุงแดงก็จะ นึกถึงหลานอะว่าวันนี้ตามมาทำบุญนะ ยายมาทำบุญนะ อาทรเป็นเด็กดีนะเพียงแต่ เขาอยากเป็นผู้ใหญ่อะ เด็กสมัยเนี้ยไม่รู้หรอกนะว่าการเป็นผู้ใหญ่อะมันมีความทุกข์ ถูกไหมคุณ
ผู้ใหญ่ก็อยากเป็นเด็ก
แล้วดูสมัยเนี้ยผู้ใหญ่อะก็อยากจะเป็นเด็กผู้หญิงก็อยากไปดึงหน้าเสริมความงามไปฉีดให้มันตึงไม่ให้มันเหี่ยวมันย่น ผู้ชายก็ทำตัวเป็นหนุ่มเนี่ยมันเขาเรียกมันกลับตาลปัตรเด็กก็อยากโตไว้นงไว้หนวด โอ้ยลูกเอ้ย ใช้ชีวิตในวัยเด็กอ่ะให้มันคุ้ม ให้มันคุ้ม อย่างนึกแล้วก็เสียดาย ก็ใช้คำว่าอยู่ที่เราอยู่ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยแรงบุญนะ ที่เราต้องสร้างบุญสร้างกุศล และเวลาเราตายไปเราก็ตายไปตามแรงกรรม เมื่อวานใช่ไหมคุณลุง <coughs> ที่เราไปมอบ ไปถวายปัจจัยให้ พระอาจารย์นายเจ้าอาวาสวัด บึงต้นชันนะ คุณลุงก็ ทำไมคะ
ถวาย ศพไม่มีญาติช่วยเหลือศพผู้ยากไร้
ศพผู้ยากไร้ คนเราอะนะเวลาอยู่มันทุกข์ยากจริงๆนะเวลาตายเนี่ยมันก็ยังยากไร้อีกนะ หลายๆอย่างเราให้รู้เลยว่าเนี่ย หมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วเราก็มีหน้าที่คือช่วยสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ปัจจัยเล็กๆน้อยๆของท่านนี่ก็ รวมทั้งของ ดำรงวัสดุก่อสร้างนี่ 5,000 กว่านะ
อืม
ที่เขาร่วมบุญมาทางสายบุญ ของฉันเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเนี่ยก็อนุโมทนากับทุกท่านเลยที่ได้ร่วมมาคนละ100 200ก็มีเจ๊เล็กของฝากอ่ะ ทำมา500แล้วก็น้องจินตนา รู้สึกจะร้านเจ๊พึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดต้องขอโทษด้วยนะอันนั้นเจ๊พึ่งซีฟู้ดมั้ง ร่วมบุญมาก็ มักคุ้นกันนะ เวลาเห็นในโพสต์ป้าตาไม่เจาะจงนะคะไม่ไปหลังไมค์กับใครนะใครเห็นอยากร่วมบุญก็ร่วม ใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไอ้นั่น อย่างเราไม่ต้องไปหลังมงหลังไมค์กับใครไม่ต้องไปส่งไปบอกเขาเขาอยากทำบุญกับเราเขาก็ทำ บางคนเอาอย่างนี้ดีกว่าใครเจ้าแขกเหรอ
อืม
จองตัวเราสองคนผัวเมียกฐินบึงกาฬปีหน้า
ต้องอยู่ถึงปีหน้าแล้ว
เดี๋ยวลงชื่อไว้วัดอะไร2หนองตะแบก1กองใช่ไหม
จ้ะ
ร่วมไปกับมานะกับครู1เห็นไหม จองกันมาแล้ว ปีนี้เราได้กี่ เดี๋ยวไล่ดูสิคุณแดง
โอ้ย
วัดแรกเลยนะคือ วัดบ้านค่าย หนองตะแบก เอาไล่ไปตามวันที่5นะคะวัดบ้านค่ายหนองตะแบก กระบอกขึ้นพึ่ง บึงต้นชัน
อ่า
และอะไรนะ เจ็ดลูกเนิน เขาวังม่าน
อ่า อ่า
แล้วก็พอวันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งก็เป็น วัดบ้านเก่า
มันเก่า
บ้านเก่า บ้านเกาะ
มันเกาะอ่า
แล้วก็ บ้านเก่า บ้านเกาะ แล้วก็ของบอ
บ้านหนองหมู อ่า
ลผาโสม ของเอ
อ่า
นะ10แล้วนะ
อ่า
หนองคอกหมู 11แล้วก็ท่านเจ้าคุณ
11
พระราชวชิรญาณรังสี วัดพระพุทธแสงธรรม
12
12แล้วเดี๋ยว อะไรนะ วัด เขา ตาอิน
อ่า
12 13
13ที่ว่ากฐินตกเลยนะ
กฐินตกเนี่ยร่วมบุญไปแล้วเดี๋ยว
ถูกไปแล้ว
ถ้าไปวัดเขาลอยก็เขาลอย13 14เอากันไป14วัดเขาลอยวันที่26วัดตาอินก็วันที่26แต่ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
แต่วัดเขาลอยนี่ก็ต้อง ไปพบเจ้าอาวาสหน่อย
ต้องไปเอง
ต้องไปเอง เมื่อวานก็ไปคุยกับพระอาจารย์นาย พระอาจารย์นายก็ให้เราให้คุณลุงแดงช่วยดูเอกสารใช่ไหม เอกสาร ก็คุณลุงแดงก็ยังมีเขายังมีแรงก็ อะไรที่เราทำได้ก็ทำอะไรที่เรา ช่วยเหลือ เขาเรียกว่าอะไรให้คำปรึกษาได้ ก็ทำนะคะมันเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น แล้วก็ ความปิติยินดีของเราเกิดขึ้นในทุกวัน เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยได้ใส่บาตรท่านเลยนะพระอาจารย์เอใช่ไหมพระอาจารย์เอแล้วก็เจอจอยก็เลยบอกว่าจอยแข็งแรงดีนะแข็งแรงครับ
อ่า ใช่
แล้วก็เขาก็ถามถึง คนที่ไม่อยู่เราก็บอกทุกคนมีวิถีชีวิต เขาก็ไปในที่ชอบนะ แล้วก็ถามว่าเขาโทรมาไหมไม่โทรเจ้าค่ะอ้าวทำไมอ่ะ
<laughs>
ก็เลยบอกก็เหมือนนกน้อยอะนะนกที่มันอยู่ในกรงอ่ะพอเวลาหลุดจากกรงไปแล้วเนี่ย มันก็ ออกไปสู่โลกกว้าง บางคนก็จำทางกลับหลังได้ บางคนจำไม่ได้ก็ไปถูก สัตว์ใหญ่ไล่เยียวเยอถูกนายพราน หรือไม่ก็ไปเจอกรงใหม่ ก็แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละคนนั่งตรงนี้ก็คือ นั่งเพื่อขายของ เห็นไหมคะ นี่ดูเลย อันนี้คือผงซักฟอกเพียวเราใช้เป็นประจำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าตาตั้งอยู่ตรงนี้คือป้าตาใช้แล้วดี ผงซักฟอกเพียว ฟองน้ำว้าว มหัศจรรย์นี่ขจัดคราบห้องน้ำนะคะ และอะไรคุณลุงแดง สเปรย์พ่นปากกระชายขาวโอเคเคลียร์นะคะ แล้วก็นี่ สบู่สมุนไพรบัวชมพูนะคะ แล้วก็ วันเดอร์สมายยาสีฟันวิ่งใช้เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวฟองของเขาทำไมคุณลุงแดง
ใช้แทนน้ำยาบ้วนปากได้
บ้วนปากได้ แล้วนี่ก็คือวิตามินซีทานหลังอาหารเช้า ทุกวันวันละ1 เม็ดนะคะ
แต่นี่ขัดมันได้เลย
และนี่ก็คือ มิสซิสว้าวขจัดคราบเขม่าน้ำมันไขมันต่างๆที่ติดตรงเตาแก๊สนะคะ แล้วก็คุณลุงแดงเอาไปขัดล้อแม็กนี่เห็นไหมคะ แล้วส่วนที่ป้าตาจะให้เห็นอีกทีนี้ก็คือ แก้วเส้นทางบุญของฉันนะคะ ใบละ 99 บาท ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะ มีสีฟ้าคุณลุงแดงยกสีฟ้าให้เขาดู มีสีฟ้า และเมื่อกี้ป้าตายกคือสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสีชมพู นี่สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเทา
สีเทา
สีเทานี่ดูสุภาพนะคะ ใบละ 99 นะ อันนี้ไว้ใส่ของร้อน อ้าวคุณลุงแดงหยิบ
ของเย็น
ใส่ของเย็นนี่ อันนี้ใบละ 159 นะคะ นี่ค่ะ ไว้แช่แก้วแช่เย็น
ส่งเหมือนกันใช่ไหม
ส่งฟรีนะคะ 159 ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทย ส่วนที่อยู่ข้างหลังคุณลุงแดงคือ เสื้อเส้นทางบุญของฉันตัวละ 195 บาทนะคะ อันนี้ก็ส่งฟรีนะคะ มีแค่2ไซส์คือไซส์ L กับไซส์ XL มีสีดำเอาไว้ใส่ไปงานบุญ แล้วก็ สีดำเอาไว้ใส่ไปงานศพ สีขาวเอาไว้ใส่ไปงานบุญ
แต่อากาศเย็นๆที่ใส่ดีนะผ้าเนื้อผ้าหนาดี
ผ้าหนา เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เจอกันทุกวันเนี่ยค่ะ ถ้าชอบดูชีวิตประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดง ก็ กดไลค์ กดติดตามเราด้วยนะคะ ให้มันทะลุเป้าสักทีเถอะ แล้วก็ ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
อย่าลืมสวดมนต์นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปสวดมนต์แล้ว เอาละค่ะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์